สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมครับ Poonzazatv ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคลิปปรับเปลี่ยน skill การ์ดทุก clan ก่อนจะขึ้นภาค G นะครับ part ที่สี่ แล้วก็จะบวกของการ์ดภาค G นิดหน่อยนะครับผม นะเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะรับชมคลิปเนี่ยจะให้สังเกตว่าการ์ดภาค G นะครับผมมันจะเป็นขอบมนๆนะครับ ส่วนการ์ดภาคธรรมดาเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยมๆนะไปไปดูเลย กฎการ stride นะครับก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากของจริงนะครับ เพราะว่า ถึงโดนจักเกตก็สามารถ stride ได้นั่นเองก็เฉพาะว่าคนแรกเนี่ย stride เนี่ยต้อง stride turn ที่สี่เท่านั้นนะครับ แต่คนที่สองเนี่ย stride turn ที่สามได้เลยนะครับ หมายถึงคนเริ่มหลังนะอืม แล้วก็พอ stride ใช่ไหมครับ เอาการ์ดจาก G Zone มา stride เนี่ย ต้องทิ้งเกรดสาม รวมกันด้วยนะอืม ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้ให้มันเป็นเกรดสามอ่ะนะ แล้วก็พอ stride ปุ๊บด้วยจั่วหนึ่งด้วยนะครับ ก็ G Unit เนี่ยจะได้ชื่อและพลังของ Heart มาด้วยนะฮะ แล้วก็ G Unit เนี่ยจะสามารถใส่ได้สูงสุดแปดใบ แล้วก็ใส่ใน main deck ไม่ได้นั่นเองนะ การ์ดใบแรกที่เราจะมา spoil skill กันนะครับ ก็ มังกรกระดาวอากาศของน้อยคอมังดากอนนะครับ ขออภัยนะ ขอพูดชื่อภาษาไทยนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่พูดยากมากเลย stride นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีฮิตนะครับ vanguard counter blast สอง soul blast หนึ่งนำ rear guard ทุกใบกลับใต้กองการ์ดนะครับ ซึ่งดีมากเลยนะ ก็ตีฮิตก็หายหมดเลยนะ แต่ว่า มันก็ไม่คงไม่ค่อยได้ใช้แหละครับ แต่ยังดีที่เป็น Triple R ไม่เหมือนของจริงนะ ของจริงเป็น จี อาร์ ซึ่งเป็น จี อาร์ ได้ที่แบบโอ้ยกากมากอะไรอย่างนี้ นะ เป็น Triple R ต่อไปครับผมเป็น Double R นะ มังกรกระอากาศ Mystery Flare Dragon ก็ stride นะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในโจมตี hit vanguard เนี่ย counter blast สี่นะครับ เปิดการ์ดเป็นสุดสามใบนะ ถ้าเกรดต่างกันทั้งหมดจะได้รับ Extra Turn นะครับผม แต่ถ้าเกรดไม่ต่างกันนะ อ่าเขาจะชาร์จสี่นะครับ Extra Turn คือได้ turn เพิ่มหนึ่ง turn เลยนะครับ ทำอะไรได้นะครับ ก็ได้ turn เพิ่มหนึ่ง turn ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ แต่ว่า ข้อเสียของเขาเลยเนี่ย มันแบบว่ายังไงอะ คือ counter blast สี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แถมยังต้องไปเปิดเกรดต่างกันอีกก็เป็นการ์ดปิดที่เก่งนะ แต่ว่า ใช้ยากนิดนึงเนาะอืม แต่ว่าโอกาสใช้เนี่ยใช้ง่ายกว่าของจริงเยอะเพราะว่ามันฮิตง่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น จี อาร์ นะครับ มังกรกระดาวอากาศ Fate Rider Dragon นะครับ skill นะครับ one turn นั้นอยู่ช่อง vanguard นำ rear guard หนึ่งใบกลับใต้กองนะครับ เพื่อค้นหา การ์ดหนึ่งใบครับ ที่มีเกรด บวกหนึ่งนะครับ call ลง rear guard นั่นเองนะครับ จากนั้นต่อ G Zone เราหนึ่งใบนะครับ power จะบวก สามพัน ก็คือเอาหนึ่งใบกลับใต้กอง call เกรดบวกหนึ่งแล้วก็จะบวก สามพัน ตาม G Zone นั่นเอง ซึ่งเก่งมากๆเลย สมควรเป็น จี อาร์ เนาะดีกว่า Chronos Command นะครับ ไป ต่อไปครับ Chrono Jet Dragon พระเอกของเรานะครับ จี บี สอง นะเมื่ออยู่ในโจมตี vanguard นะครับพลังจะเพิ่มขึ้น ห้าพัน และถ้าอีกฝั่งจะใช้ Sentinel เนี่ยจะต้องทิ้งเกรดสามก่อนถึงใช้งานได้ก็อารมณ์เหมือน Maelstrom เลยนะครับกอรี่นั่นเอง จี บี สอง คืออะไร จี บี สอง ก็คือ จี บี ก็ตามด้วยตัวแปรนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ จี บี สอง ก็ประมาณว่าคือต้องเห็น G Unit สอง ใบในสนามหรือใน G Zone ก็ได้นะครับ แล้วก็ stride skill เนี่ยเมื่อถูก stride ทับนะครับเมื่อคือเมื่อถูก stride แหละสับ counter blast หนึ่งเพื่อนำ rear guard ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะของฝ่ายตรงข้ามนำกลับไปไว้ใต้กองการ์ดนั่นเองถือว่าเป็นคอร์สที่ค่อนข้างถูกเลยนะครับผมเพื่อมาสู้กับตัวภาค Legion เนี่ยก็เลยต้องอมีคอร์สแรงๆไว้หน่อยนะครับ ก็หินเนี่ยจะเป็นหินแบบใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากเพจเอ่อ Community Thailand Vanguard Zero นะครับ ซึ่งอ่าผมไม่ได้คิดเองนะไอ้ตรงนี้นะครับ ก็หินนะก็จะมีหินแบบใหม่นะครับที่ craft ได้แค่ จี อาร์ เท่านั้นนะครับผมในกลุ่มเขาจะเรียกว่าหิน จี อาร์ นะครับ หิน จี อาร์ เนี่ยสามารถเป็นแลกเป็นหินปกติได้ตามรูปนะครับ แล้วก็ อ่าพอเดือนสิบไปเนี่ยหินทุกชนิดนะครับ ที่เราสุ่มได้จะกลายเป็นหิน จี อาร์ แทนนะครับ ต่อไปครับอันนี้ผมก็ไม่ได้แปลเองเช่นเคยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเอามาจากกลุ่มอีกทีนึงนะ ก็จะสามารถใส่เกรดสามนะครับ กับเกรดศูนย์เนี่ยที่เป็น skill อ่ะเป็นว่ามันมีเกรดศูนย์ใหม่นะครับ ซึ่งสามารถใส่กับเกรดสามได้ ซึ่งเอามารวมกันเนี่ยได้ไปถึง สิบสามใบ เช่นเกรดสาม แปดใบ เกรดศูนย์ ห้าใบนั่นเอง ให้มันครบ สิบสามนะครับ ตามรูปอย่างนี้เลยเนาะ อืม แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนผลของ trigger ได้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเนี่ยพวก trigger ไปเนี้ย สมมุติว่า TikTok Walker มันเป็น cri ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้นั่นเองนะ Wiki Walker เนี่ยมันเป็น stand ก็เปลี่ยนไม่ได้ อูรูรูเนี่ยเป็น heal ก็เปลี่ยนไม่ได้ ซึ่ง heal ไม่สามารถ heal ไม่มีความสามารถนั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยที่มันไม่มีความสามารถเนี่ยอาจจะมาใช้กับ G Guard เนี่ยอาจจะใช้เฉพาะ heal เกรดศูนย์หรือเปล่านะครับ มันเลยไม่มีความสามารถนั่นเองเนาะ อาจจะมี G Guard มาช่วยนั่นเองประมาณนั้น อ่ะ เรามา spoil ของเมื่อวานกันดีกว่านะครับผม นาวาเกเซอร์ดากอนนะครับ ก่อนปรับก็เมื่อตีเมื่อตีครั้งที่สามอ่ะ wave สามใช่ปะเมื่อตี hit counter blast สองนะครับลุก rear guard สองใบ แต่ว่าพอหลังปรับเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาครับ คือใน turn นี้ rear guard หน้าของคุณเพิ่มขึ้น ห้าพัน ด้วยนะครับ ซึ่งเก่งมากๆเลย คุณคิดดูถ้าคุณเอาอ่า Tidal Assault ตีปุ๊บปุ๊บใช่ปะสองข้างนะ คุณอาจจะเช็คได้ trig เดียวไม่ก็สอง trig ก็ได้ คุณให้พลังอย่างละข้างปุ๊บเขาห้า dam ใช่ปะปุ๊บลุกมาปุ๊บปุ๊บ คุณจะตีได้เพิ่มอีกสี่ wave เลยนะครับ ซึ่งโหดมากนะครับ แต่คุณต้องเช็ค trig ให้ได้แบบจริงๆเลยนะ ถ้ามี Tidal Assault สองข้างนั้น ย้ำนะ Tidal Assault สองข้างนะ ก็เก่งพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Nava Grazer Dragon เนาะ โอเค ต่อไปนะครับผม Ultimate Beast Deity Illuminal Dragon นะครับ ก่อนปรับเนี่ย คือเมื่อเขาตี vanguard เนี่ย counter blast สองนะครับผม เพื่อจะลุกการ์ดติด Beast Deity หรือสัตว์เทวะของเราเนี่ย ลุกได้สองใบเลยนะครับผม แต่พอหลังปรับเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสองใบเป็นทุกใบแทนนะครับ ซึ่งเก่งมากๆเลยสำหรับสัตว์เทวะนะครับ เป็นการปรับที่ดีเลยเนาะ ต่อไปของผม Base Deity Ashura Dragon นะครับ มี skill เพิ่มเติมนั่นคือ Soul Blast สองนะครับ เมื่ออยู่ในนี้นะครับ ลงมานะครับ Soul Blast สองนำ unit หนึ่งใบจากนอก deck แบบสุ่มขึ้นมือจะเป็น White Dragon เอ้ย White Tiger ออกไป White Tiger Vermilion Bird แล้วก็ Black Turtle นะครับ เป็นสุ่มนะ คือมันจะสุ่มให้นะ ตามนี้นะ ตามรูปนะครับ ผมใส่รูปให้นะ เพราะว่าอันก่อนๆเนี่ยผมไม่เคยใส่รูปเลยนะ Genocide Jack ครับ skill เพิ่มเติมนะ rear guard ต้องอยู่แถวหน้าเท่านั้น unit ใบอื่นในแถวเดียว unit นี้ครับ จะไม่ถูกทำลายด้วย effect card นะครับ อืม ก็คือทั้งตัวมันเองและตัวข้างหลังมันจะไม่ถูก retire นั่นเอง ซึ่งเก่งมากๆเลยสำหรับ Genocide Jack เนาะ ต่อไปครับผมเป็นของวันนี้เลยนะครับ Star Vader Chaos Breaker Dragon ก่อนปรับเนี่ยเขาก็จะเป็น แอล บี สี่ เมื่อเริ่ม turn เมื่อเริ่ม turn เรา counter blast หนึ่ง retire rear guard มีไฟหนึ่งใบนะครับ ที่ unlock ใน turn ที่แล้วนะครับ ในล็อกไอ end phase ที่แล้วนะครับ ถ้าทำได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ซึ่งพอปรับมาเนี่ย จะเป็น soul blast หนึ่งด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น counter blast เป็น soul blast หนึ่งซึ่งกิน blast น้อยลง ซึ่งก็เก่งนะครับ ไม่ได้กากนะเก่งนะ แต่ว่าถ้า skill หลักมันเนี่ยไอ้คว่ำหนึ่งทิ้งสองล็อกหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นทิ้งหนึ่งได้เหมือนอของภาคแวน Vanguard จริงๆเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้ แต่ก็แค่นี้ก็เก่งแล้วครับ ต่อไปครับผม Dragonic Overlord Rebirth นะครับ The Rebirth นั่นเอง ก็ที่ปรับมาก็จะเป็น skill นี้ครับผม เมื่ออยู่ในโจมตี hit rear guard counter blast สองทิ้ง rear ทิ้ง Overlord หนึ่งใบจากบนมือนะครับ เพื่อ retire rear guard อีกฝั่งได้หนึ่งใบก็คือเอาไว้ใช้คู่กับ limit break ของเขาแหละถึงแต่ไม่ใช้ก็ได้นะ ใช้แค่เทคข้างบนอย่างเดียว แต่พอหลังปรับเมื่อตี hit rear guard counter blast สอง retire rear guard อีกฝั่งได้หนึ่งใบ ซึ่งไม่ต้องทิ้ง Overlord แล้วนะครับ ก็เก่งไปอีกแบบหนึ่งเนาะก็ไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ก็ไม่คิดว่าจะเอากลับมาใส่ได้หรือแต่ก็แล้วแต่คนนะครับ อาจจะเอามาใช้ในช่วงต้นเกมก็เป็นไปได้นะครับ ต่อไปครับ Dragonic Waterfall นะครับ ก็มี skill เพิ่มเติมลงมานะครับ เมื่อลงช่อง Vanguard นะครับ counter blast สองหา Dragonic Gaius จากกองขึ้นมือ Dragonic Gaius ใบนี้นะครับ ซึ่ง เอามานี่ได้ใช้ไหม ซึ่งไม่น่าได้ใช้ครับ ซึ่งคอร์สมันหนักมากเนี่ยผมพูดซึ่งอีกครั้งแล้วนะครับ เพราะว่า counter blast สองเนี่ยหนักชิบหายเลยนะครับ จากนั้นไกอัสเนี่ยมันคว่ำอีกสองด้วยนะครับ แล้ว คาเงเนี่ยมันหงาย dam ยากครับ ถ้าไม่ได้เล่นสายมังกรหายนะนะยากมากนะครับ ต่อไปครับผม Amber Dragon Eclipse นะครับ ก็เขาเคยโดน nerf มาก่อน อันนี้ก็ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่มันโดน nerf เนี่ยเพราะว่าการที่เราจะตี Vanguard เนี่ยภาคแรกให้เข้าเนี่ยมันต้องใช้ boost ซึ่งเขา counter blast สองในตี rear สองข้าง จากนั้นพอตีที่เกณฑ์หนึ่งแถวหลังหายเนี่ยมันเลยโกงมากนะครับ ก็ skill ก่อนปรับของเขานะครับ counter blast สองจะได้รับเอฟเฟกต์อย่างนี้เมื่อตี hit Vanguard นะครับจะ retire rear guard ได้หนึ่งใบนั่นเอง ส่วนพอหลังปรับแล้วจะ retire rear guard ได้สองใบเหมือนเดิมแล้ว ซึ่ง ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับ เอากลับมาเล่นก็ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเจี้ยนนะครับ ใช้ turn แรกได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวเริ่มมี resist กันทั้งนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดข้อมูลตกลงเนี่ยยังไงก็ขออภัยณที่นี่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกมากเลยกับ spoil วันนี้นะครับ ได้เห็นการ์ดภาค G ใหม่ๆ ได้เห็น mechanic ใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมา ขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม